เด้โอาสีอัไม่าไม่ธรรมดาไเสลุสี้านว่ารวยแต่เราไม่ได้รวยนะเราพอมีพอกินเรารวยความกขรวยบามีคนรักมึงเยอะงเขาเลยไบสีมาช่วยเอดี๋ยวเอาไปสีอย่าไปทานี้ก่อนไปลุกไปสีเอเดี๋ยวไปเดไป อาใบสีนะดีมากยืนตรงนั้นก่อนเอาละทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมล่ะโอ้โหไอ้เสืองานมึงนี่ไม่ธรรมดานะทำไมอ่ะนี่มึงเมากรหรี่มาร่วงงานไอฮาตัวเบ่งๆทั้งนั้นไม่ได้แกมีตั้งแต่เด็กสุดจนถึงแก่สุดเดียวแกไหนกขกพีพีน้องๆทั้งนั้นรุ้จักกัน เห,เห็นแต่งตัวเซตเดียวกันแหมทำไมเบอร์เท่าไหายใช่เลยเบอรู้ได้ไงว่าใช่ตะโกวานมึงพากูาไปมาเปน็นอย่างนั้นนี่เหี้ยไรกล้าตอบโต๊อตเออไอ้สีฟ้าหนึ่งอาจจะมองว่าไอ้นี่ราคาเดิมเป็นเด็กในตู้น <c oughs> ี่อ่ะราคาพื้นอีกสองคนนี่แม่บ้านใช่ไหมโดยทัดความสะอาดเก็บถุงที่ใช้แล้วเปิดต่องเลยไหะเปิดตองไหนเบอร์ตอง เมืตองเนี่ยนะเออเมื่เท่าไหร่จค่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่จค่เท่าไหร่จะรู้มากแค่สิดยอดน้าไอ้เนี่ยมึงอยู่กันตลกด้างมึงก็รู้มากมึงต้องตอบเลยยี่ใหกูถามเท่าไหร่มึงตอบเลยพันเจ็ดคุณจะบอกว่าอายุเท่าไหร่อ๋อเข้าใจว่าใจว่าอยู่บ้านไม่ได้คุยกันเลยอะไรอะไรคุณจะกูได้ไงเะกูจะให้นุ่จักมือไงกับหัวมึงเลยพวกผิดพลาด มีคนพูดตายเด็กตายเด็กเพี้อย่างเดียวพ้นของยาไปนิดนึงเขาว่ากันอย่างนั้นนะนมกล่องที่เอามาเป็นกล่องยาเอาไทยเอาใจมากเลยแหมลูกเกือบไปไม่รอดเอาละเอาละเอาใครวะเพื่อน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 ของเอ้านิสาจ้ะนิสาโอ้โหนิสาโตเป็นสาวเลยเนี่ยท้องเหรอลูก เดี๋ยวเขาเอาพวงขนาดนั้นเลยไม่ใช่เขาไปฉีดโบท็อกมาแต่มันยังไม่โอ้โหฉีดทั้งตัวเลยไหรือเขาฉีดที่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 หน้าแต่หน้ายังตึงอยู่ใช้ได้นี่ไปฉีดโบท็อกมาเหมือนกันเป็นยังไงที่ว่าฉีดโบท็อกมาไปฉีดมาซุกมไปฉีดที่ไหนมาไปฉีดที่หน้าเอาแล้วอะไรพอฉีดที่หน้าปามันบอกว่าไงมันไปถอกที่อื่นก็ถ้าหรึ่งตึงตังนั่นเนี่ย ไี่อะไรให้เป็นหลักเป็นฐานหน่อยที่แบบเออตาตาของหลักเลยนะพี่อ่ะเดี๋ยวเริ่มกับเข้านิ้ยโซยนิ้อยอ้ากูเจอกูไปตอนรับลุงพระรามอ่ะเออไมเฮ้ยจำไม่ได้เหรอไม่แม่มึงอ่ะแม่ผมมันสิลุงกูเจอแม่มึงตั้งแต่มึงยังแบะบอกตั้งแต่ตัวเท่าไหร่ตั้งแต่ตัวเท่านี้นะนะเอออะไราตัวเท่านี้นี่อ๋อคนไม่รู้ตอกอ่ะเออเมื่อไม่เกิดในตัวนี้เนี่ย ไม่เตัวตรงนี้อะไรเงี้ยนอนอยู่ใครเล่นคณะเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องชอบตกใจลูกเป็นตลกตกใจลูกเอาละเดี๋ยวเริ่มทำพิธีกันนะลูกนะตั้งอกตั้งใจพปนองค์มือสร้อยเลยบวพระองค์นี้เป็นองคแรกในชีวิตของมึงบุญกุศลจะได้มากเลยน้อยอยู่ที่เองจะอภัยให้ลูกที่ทำมาหรือเปล่า เราถูกรถสวนคือไม่เพียงแะแต่บ้านไปไปกับบ้านกัไปไหนกับบ้าน มาเล่นหัวพ่อมึงอ,นะอยากเล่นอะไรก็เล่นไปแต่ไม่งจะมาเล่นหัวพ่อหัวแม่ได้ค่ะไม่เลย ตัวจังไรอะไรนี่ลูกทำไมทำตัวอย่างนี้ผู้ชามันเล่นหรือมันเล่นอก็่อดอกแล้วไงมันเล่นนี่ยไข่เล่นเียเียัวไม่อรเลยออไม่อิ่เลยยกกะีอมึงพูดะย่าพ่เป็นกะรีอะครับไม่ฉันเลิกแล้วกัมึงถ่ายเหียมาประจาน ไี่นะครับมึงจะโพูดทำไรแต่งตัวชีครับเขาเป็นกะหรี่ทรงเครื่องจ้ะโอ้โหแต่งตัวดีครับเลยอู่ต้องไหนอะครับอะะไรนยู่ต้องไหนอะครับสระบุรีโอ้โอต้องบอกว่ทรงเครื่องไหม,พ,ไมพ่อกะหรี่ในมูฮุตทำไมอย่าโดนถีบหน้า